สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็มาฮอดในงานแล้วครับผมนี่เป็นสถานที่ครับ ด้านหน้าเวทีครับ มีรถมาปรับให้พร้อมมื้อนี้
ส่งมอบความสุขในช่วงจังหวะโยก
สถานที่ครับ
เจ้าขากันแล้วกันครับผม
มีเสี่ยงโชคทำบุญครับอันนี้ ครับผู้สาวงามสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มาแต่บ้านไหนเนาะ
มาแต่บ้านของ
มาแต่บ้านไหนก่อน
มาแต่บ้านของคุณนี่ล่ะค่ะ
พี่โอเค
มาให้กำลังใจจ้า
ครับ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  เป็นหน้าเวทีครับพี่น้องบรรยากาศหน้าเวทีครับ ปรับสถานที่ให้เรียบร้อย ความพร้อม มีหอดรถมาปรับ ให้มันเที่ยง นี่ก็เป็น นี่ครับหน้าเวที บ่มีฟ้าบ่มีฝนนะครับมื้อนี้พี่น้อง สอดแจ้งครับถึงในงานแล้วบ่มีฟ้าบ่มีฝนครับมื้อนี้บ่มีฟ้า บ่มีฝนบ่มีหยังมื้อนี้ กินนี่บ่แม่ กินนี่แล้วเนาะ
นี่ละบ่
เอา
ที่เท่าไหร่ได้ล่ะ
บ่แม่นผู้นี้แม่ก็มาแต่หึง
โอ้ยก็อยู่นี่ตั้งแต่ไหนงานก่อนก็ไปกินข้าวร้านแม่อยู่แม่
ก็อยู่นี่ล่ะผู้นี่ล่ะไล่ก็ได้
เพราะว่าเจ้าไปหาบอย
ฮะ
เพราะว่าเจ้าไปอยู่นำบอย
โอ้ยแม่เว้าหาเว้าหาว่านี่ก็ได้ งานก่อนงานอยู่อัน ไปตั้งเวทีแล้วเขายกเลิกน่ะก็ยังไปกินข้าวนำแม่อยู่ดิ
ปักเกอร์ปักเกอร์
โอ้ยแม่ก็ได้ เอาข้าวได้แม่
ไว้มาตั้งศาลาหลังนั้น
เอาข้าวกะเพรากะเพรา หมูสับไข่ดาวด้วยแม่
พ่อรู้ต่อมาจากวัด
เจ้าประจำครับ
ยายดอนกินอะไรคะยายดอนน่ะ
เอาด่วนๆได้แม่เด้อ
หมูกรอบยังต้มอยู่ยังไม่ทำ
แม่เอาด่วนๆเลยเด้อสิฟ้าไปแต่งหน้า
ค่ะ ว่าต้องแต่งอย่างหรอกงามแล้ว
เจ้าประจำครับนี่ พ่อกับแม่ เล่ามาขาย
กรอบยังไม่ได้กรอบ
มายามใดก็กินยามนั้น
ข่อยสิเฮ็ดให้เรา
มายามใดก็กินประจำร้านนี่พี่น้อง ไข่ดาวนำเด้อแม่เอาด่วนๆแม่เอาไข่ดาวนำเด้อ
เอาอันนั้นขึ้นมาค่ะ
หมูสับไข่ดาวเด้อแม่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมาเด้อแม่ไปยังหาซื้อ ขนมกินก่อน ร้านค้าร้านขายก็มาหลายครับมื้อนี้ ทั้งนอกก็มีทั้งในก็มี หลายหลายครับบรรยากาศ เหมาะแก่การฟังร้องฟังลำครับมื้อนี้พี่น้อง เหมาะเหมาะเหมาะมื้อนี้ ท้องฟ้ากับบ่มีฟ้าบ่มีฝนครับปลอดโปร่ง โล่งแจ้ง ร้านค้าร้านขายครับอันนี้เป็นริมหนองเพิ่นอันนี้น่าจะเป็นหนองแสนมั้งอันนี้
เดี๋ยวเอ้า
เอามาซื้อหยัง <laughs> ร้านค้าร้านขายหลายครับมื้อนี้ ร้านค้าก็หลาย คนก็มากำลังหลั่งมาอยู่คนก็เลยจักสิเอาหยัง เอาหยังแม่ ลูกชิ้นนี่บ่โอ้อันนั้นบักพร้าวของผมเอาสตรอเบอรี่ปั่นนะครับ เอานี่ก่อนนะไปกินก่อนนะ เอาให้แน่ครับนี่จักอันเนี่ยขายจั่งใดนี่
สี่สิบห้าสิบครับ
อันนี้ห้าสิบบ่นี่
ครับ อันนี้จะได้เปรียบคนนี้ได้เก้าลูกนี่ได้เจ็ดลูกครับ
บ่
ครับ
เอาอันนี้ก็ได้นี่ ใส่กรอกนี่
ถามแฟนคลับเนี่ยเพิ่นอยากวะ
จั่งว่าสิลองเบิ่งนี่ล่ะจักบาทก่อครับห้าสิบบาทเด้อเนาะเอาขออนุญาตพี่น้อง
ครับผม ขอบคุณครับ
ไปซื้อน้ำน้ำอ้ายเด้อ
จ้า
<laughs>
เอาไปส่งเหรอเลย
เดี๋ยวเอาไปส่ง
อ่านนั่งจังหนาอยู่รองน้ำพี่เอิญจ้ะ
อ้ายว่าทันลงของอยู่ มากินข้าวกันหิวข้าวแรงตอนนี้
เหมือนเดิมน้ำเปล่ากับกาโตะค่ะ
ครับผู้สาวส่ำน้อยมาซื้อน้ำนี่พี่น้อง <laughs> ผู้สาวมีแต่ผู้งามๆพี่น้องบ้านนี่มีแต่ผู้เป็นตาฮักมาแหน่เป็นบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องเอาบัดนี้ผมสิอั่นขออนุญาตจบคลิปไปก่อนเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย